วิธีทำรูปของเราให้เป็นอะนิเมะน่ารักน่ารัก ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันอยู่ เขาทำอย่างไร วันนี้ครูนี้จะมาแชร์ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอป CapCut นะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ และเลือกรูปภาพของเรามาหนึ่งรูปภาพค่ะ กดเพิ่มรูปภาพค่ะ เลือกที่อัตราส่วนค่ะ ปรับขนาดอัตราส่วนให้เป็น เก้าต่อสิบหก กดกากบาทถูกค่ะ หลังจากนั้นกดขยายรูปภาพของเรานะคะ มุมซ้ายด้านล่างค่ะ แล้วกดแคปหน้าจอหนึ่งครั้งค่ะ แล้วตัดหัวตัดท้ายออกค่ะ กดย้อนกลับมาค่ะ แตะรูปภาพให้เป็นขอบสีขาวและเลือกสไตล์ และเลื่อนหาสไตล์อะนิเมะค่ะเมื่อได้รูปภาพอะนิเมะเสร็จแล้วหลังจากนั้นกดขยายรูปภาพค่ะ ให้เป็นภาพใหญ่แล้วกดแคปหน้าจอตัดหัวตัดท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เราย้อนกลับมายัง TikTok นะคะ กดสัญลักษณ์บวกค่ะ และเลือกใช้เอฟเฟกต์นี้เลยค่ะ Comparison นะคะ โดยรูปแรกให้เป็นรูปปกติ แล้วรูปที่สองเป็นรูปอะนิเมะค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากนั้นให้เราเลือกเวลาแล้วกดบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้รูปภาพที่เป็นอะนิเมะนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่แบบนี้เองค่ะ กดจุดกดกระบาดถูกใส่รายละเอียดแล้วออกไปโพสต์ได้เลยค่ะ กดใช้เอฟเฟกต์ที่ลิงก์ได้เลยนะคะ